สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องผองเพื่อนพระแท้ครับ วันนี้ครับพี่ๆมาอยู่กับรุ่นรวยพันล้านหลวงปู่สมานสุธัมโมแห่งที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีครับ นี่ครับ นี่คือเหรียญรุ่นรวยพันล้านนะครับ จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2566 นะพี่นะ นี่อันนี้คือเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับสีประจำวันเกิดหลวงปู่ลงยาจีวร นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับผมทีเด็ดจริงๆนะครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอให้ชมดีเทลของใบหน้าหลวงปู่นะครับความคมความชัดความเหมือนนะพี่นะ เรียกได้ว่าเหมือนกว่านี้ก็ต้องไปดูที่ที่พักสงฆ์เองนะครับ นี่ครับ เหรียญมีแววตานะพี่นะ ใบหูแกะเหมือนนะครับ ร่องรอยตามบริเวณใบหน้านะครับเก็บได้ละเอียดมาก นะครับจัดสร้างในวาระที่หลวงปู่อายุ 91 ปีนะครับ นี่ จีวรขึ้นเป็นริ้วเลยพี่ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะพี่นะหลวงปู่เมตตามอบยันด้านหลังให้ นะครับเป็นยันน้ำเต้าเรียกทรัพย์น้ำเต้าดูดทรัพย์นะครับ เรียกได้ว่าของดีทีเด็ดแห่งเขายางหักกันเลยทีเดียวนะพี่นะ ก่อนอื่นก่อนใดขออนุญาตครับไปชมคลิป นะครับที่หลวงปู่กล่าวถึงพระคาถาที่อยู่หลังเหรียญนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
นี้ลงแต่เราแค่
เออ
เขียนเปลี่ยน
นี่ยันน้ำเต้าเ
เปลี่ยน
เป็นน้ำเต้า
ห็นไหมมันขายน้ำเต้าไหมโยมลองสังเกตดู
คล้ายๆคล้ายๆหลวงปู่
เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
เออใช่
อย่างเงี้ย แต่นี่น้ำเต้านี่มันแบบอย่างนี้นะ
เออน้ำตาเขาทำเป็นรูปเต้าเลยให้มันแปลกไปอีก
อ๋อ อ๋อ
ขออีกทีหลวงปู่
ฮะ
ด้านหลังที่เขียนว่าอะไรนะยันน้ำเต้าที่หลวงปู่บอก
พอสมานามหาสมานา
ครับ
มานะสามานุจุตตมา
มนุษย์สุตมา
เนี่ย
ลงท้ายก็คือเป็นยันเรียกทรัพย์เรียกคน
เรียกทรัพย์เรียกคนเข้าร้าน
เรียกมนุษย์นะ
อ่า
เรียกทรัพย์อะไรได้
อ๋อเมตตาค้าขาย
เป็นเมตตา เมตตาค้าขาย
ก็ชื่อมันเรียกอยู่แล้วไง
อืม
ใช่
ไอเราเขาไม่ได้บอกเราว่ามันเรียกหรือไม่เรียก
ครับ
แต่เรา สันนิษฐานได้ว่าโอ้มันเรียก
คาถานี้ใช้แบบนี้
มันเรียก
แล้วก็วิชานี้หลวงปู่ได้มาจากไหนนะยัน
อาจารย์แขว
อาจารย์แค้ว
ผมจะตายไปแล้วมั้งวันนี้
อ๋อ
รอใครไปเขียนยันนั้น3 วัน 3 คืน
<laughs>
นะครับผมอย่างที่เห็นนะพี่นะหลวงปู่ได้กล่าวไว้นะครับว่าคาถานี้นะครับ อ่านว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะพี่นะ ทีละตัวนะพี่นะที่ล้อมน้ำเต้าอยู่นะครับ โฟกัสสักครู่ สะนะครับตัวแรกคือสอเสือตัวสะมานานะครับ มะ หานะครับเดี๋ยวขออนุญาตพลิกเหรียญจะได้ดูง่ายๆ มหาสมานานะครับ มะ นะครับ มะนะสามนุสสุตตะนะครับแล้วก็ตัวมาจะอยู่ตรงนี้นะครับ สุตตมานะครับ อันนี้คือพระคาถาที่ใช้ล้อมหลังเหรียญนะครับเหรียญน้ำเต้า นะครับสมานามหาสมานานะครับมนสามนุสสุตตมานะครับเป็นคาถาที่แต่เดิมนะครับ แต่เดิมเนี่ยเขาจะใช้ในการที่เสกแป้งนะครับพี่ในการผัดหน้า เพื่อจะออกไปพบปะผู้คนเป็นคาถาเรียกคนเรียกเสน่ห์นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นมหาเสน่ห์มหานิยมแก่ตัวเสกแป้งเสกน้ำหอมในการผัดหน้าในการฉีดตัว นะครับอันนี้คือแรกเริ่มเดิมทีที่มาของพระคาถานี้ นะครับผมเป็นคาถาของพ่อท่านคล้อยนะครับจังหวัดชุมพร นะพี่นะ จากนั้นหลวงปู่สมานเนี่ยท่านก็เลยเห็นว่าพระคาถานี้มีคุณในการเรียกคน แล้วท่านก็ชอบในการผูกอักขระเลขยันต์อยู่แล้วท่านจึงผูกอักขระเลขยันต์นะครับเดี๋ยวผมให้ชมนี่ อย่างนี้นะครับ ลักษณะของการทำเนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนน้ำเต้าพี่ นะครับรูปทรงเหมือนน้ำเต้านะครับดูดซับเข้ามา น้ำเต้าดูดซับเข้ามากักเก็บซับไว้นะครับจึงใช้พระคาถาในการเรียกคนในการล้อมนะพี่นะ เรียกคนให้มีจิตเมตตาอยากนำทรัพย์นำอะไรมาให้เรา นะครับด้วยวิธีการที่เขามาอุดหนุนสินค้าซื้อของกับเราอะไรกับเราก็ดีนะครับนี่คือยันน้ำเต้าเรียกทรัพย์ นะครับในหัวใจในยันข้างในของน้ำเต้าเรียกทรัพย์มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนนะครับ ส่วนแรกครับนี่ครับนะ โมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้า5พระองค์ นะครับในอีกคติหนึ่งนะครับเป็นการเรียกทั้งธาตุนะครับแล้วก็วิญญาณธาตุธาตุ5ประกอบไปด้วยนะคือน้ำ มะคือโมคือดินพระนะครับคือพุทธนะครับ พุทธคือไฟนะครับธานะครับคือลมยะคืออากาศธาตุนะครับหรือวิญญาณธาตุ นะครับและมีพุทโธ มะอะอุ อิสวาสุนะครับแล้วก็อุณาโลม นี่ครับ มีอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลย นี่ครับ ส่องให้ดูชัดๆนะโมพุทธนะครับทายะ พุทโธมะอะอุนะครับ แล้วก็อิสวาสุ ฉะนั้นคนที่บูชาเหรียญนี้นะครับ นอกจากจะเรียกทรัพย์แล้วนะครับ ยังมีการคุ้มครองนะครับของพระพุทธคุณ นะครับ คืออิมาจากอิติปิโส พระธรรมคุณสวามาจากสวากขาโต แล้วก็พระสังฆคุณมาจากสุคือสุปฏิปันโน นะครับ จะได้รับการคุ้มครองจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจทั้ง3นี้หนุนนำนะครับพี่ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าบูชานะครับ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าของดีทีเด็ด นะครับ นอกจากนั้นเหรียญรุ่นนี้ยังได้ลงหนังสือนะครับพี่อมตะพระเครื่อง นะครับ ลงหนังสืออมตะพระเครื่องเป็นเหรียญที่เขาเรียกได้ว่าน่าเก็บน่าเช่าหาบูชากันเลยทีเดียวรุ่นรวยพันล้านนะพี่นะ จากนั้นยังมีรายการพิเศษอีกมากมายนะพี่นะอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างรายการพิเศษรายการนี้ อันนี้คือรายการเนื้อเงินนะครับ หลังเรียบ นะครับ ตอกเฮงรอบนะ อันนี้หลวงปู่สมานท่านเมตตาจารย์อักขระยันนะปลอมพลให้ นะครับนะปลอมพลใครที่เล่นหาวัตถุมงคลในสายหลวงปู่สมานจะรู้ว่าเป็นรอยจารที่เรียกได้ว่าเปรียบเสมือนลายเซ็นของหลวงปู่เลยก็ว่าได้ นะครับ ยันนะปลอมพลมีเอเป็นเอก มีอิเป็นเสระ มีอะเป็นสีข้าง มีอุเป็นองค์ นะครับ ใช้ในการคุ้มภัย ยันตัวเดียวสามารถคุ้มกองทัพได้ทั้งกองทัพ ปราศจากรอยแผลจากคมหอกคมดาบคมกระสุน นะครับ ผมใช้ในการล่องหนหายตัว ใช้เป็นมหาอำนาจในการคุมคนนะครับ คุมผู้ใต้บังคับบัญชา คุมบริวารนะครับ ให้อยู่ภายใต้คำสั่งด้วยจิตเมตตา นะครับ
นี่เป็นยันมหามงคล สุกสันปลอมพล ซึ่งเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่สมานนะครับ จารลงไปในเหรียญรุ่นชนะจน เนื้อเงินยวงนะฮะ สุกสันปลอมพล โอ้โห ชื่อดีจริง
ในตำราเขาบอกว่าสามารถคุ้มครองได้ทั้งกองทัพ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ทีเด็ดอีกรายการหนึ่งคือรายการนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเอาท์ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับ ติดรางวัลที่1นะพี่นะ ติดรางวัลที่1งานประกวดวัดย่านยาวมานะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ลงยาจีวร ขออนุญาตตีกล้องให้ชมนะพี่นะ นี่ครับ จมูกร้อยสวยๆคมๆครับ น้อยรุ่นนะพี่นะของหลวงปู่สมานที่จะได้ลงหนังสือนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้ลงหนังสืออมตะพระเครื่องครับ นอกจากนั้นรุ่นนี้ ACI การันตีป๋องสุพรรณการันตีนะครับผม นี่ครับ เลขโครันนัมเบอร์เลข1นะพี่นะ ยันน้ำเต้าเรียกทรัพย์ น้ำเต้าดูดทรัพย์นะพี่นะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอยากได้ยันค้าขายของหลวงปู่สมาน อยากได้วัตถุมงคลไปช่วยการค้านะพี่นะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ส่วนตัวผมเชียร์นะครับ แล้วก็แนะนำว่าควรจะหามาบูชานะพี่นะรุ่นนี้ เหรียญสวยแล้วก็ราคาเปลี่ยนมือในกลุ่มยังไม่แพงมากนะครับ เนื้อเงินเนี่ยมีเงิน1,000ยังพอซื้อได้ นะครับ หรือมีเงินไม่ข้าม 2,000 อย่างเงี้ยซื้อได้เนื้อเงินรุ่นนี้นะพี่นะ ไม่ข้าม 2,000 ยังซื้อได้อยู่ ส่วนเนื้อทั่วไปแบบนี่อย่างนี้ นี่ อย่างเนื้อทั่วไปอย่างนี้นะพี่นะ เหมาะมากกับคนที่ทุนทรัพย์น้อย นะครับ แต่อยากบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ อย่างเงี้ยนะครับ ในกลุ่มแบ่งปันกันอยู่ อุ้ย อันนี้เลข8นะครับ อันนี้เลข8จะแพงหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมหาเหรียญที่ไม่แพงให้ชม นะครับ สายวัตถุมงคลเขาจะชอบเล่นเลขกันพี่ เลขสวยจะแพง นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ งานซาตินอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อาจจะได้อยู่สัก 350 บาทบูชาได้นะครับ เรียกได้ว่าไม่แพงเลยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ หาบูชาได้ในราคาถูกขนาดนี้ นะครับ พระถูกเราอย่าไปเกี่ยงนะว่า อุ้ยพระถูกไม่มีพุทธคุณหรือเปล่า มีพุทธคุณหมดนะพี่ ยันก็ดีขนาดนี้ หลวงปู่เป็นคนผูกยันเองทำอักขระเองขนาดนี้ อธิบายให้ฟังขนาดนี้ว่าดีทางไหน นะครับ นะ หลวงปู่อธิบายให้ฟังขนาดนี้ว่าดีทางไหนนะครับ เล่าให้ฟังมีสตอรี่มีเรื่องราวขนาดนี้ โอ้โห คมมากเลยนี่ นะครับ พระที่ถูกนะครับ หรือแพงอยู่ที่พุทธพาณิชย์นะครับ ส่วนพุทธคุณไม่ได้เกี่ยว นะครับ อย่างเหรียญรุ่นนี้ราคาอาจจะไม่แพงนะครับ แต่พุทธคุณเต็มเปี่ยม เหรียญน่าเช่าหาบูชามากดูครับ อักขระเลขยันต์คมเปรี้ยครับพี่ เดี๋ยวขอโฟกัสก่อน นี่ครับ คมทุกอักขระครับ นะครับ ท่านใดที่ต้องการจะนำไปบูชานะครับ ติดตัวเพื่อสิริมงคล เพื่อช่วยด้านการค้า ด้านการขายนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำนะครับพี่ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับพี่ สำหรับวันนี้กัปตันผองเพื่อนพระแท้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่ สวัสดีครับ